ไต่ครับวันนี้ไต๋โรจน์ บางปะกงไปนำไปก่อนเลย
ครั้งเดียวเลย
เฮ้ย รอลุ้นทริปบางปะกงครับ เช้านี้ ไต๋โรจน์นะครับ
สวัสดีครับ ผมออกแล้วสาย น้ำดีอะ
ดีอยู่ครับ
ไตสวัสดีครับ <laughs> ของเต็มมือ อ่ะต้อม เลย
เอาขันมาตีหน้าดินเนี่ย
เอามาติดไว้ครับ <laughs> เผื่อตกปลาเล็ก
สายโหดเหมือนกันเนาะ สายโหดเหมือนกัน
งูปลากระบอก
เออ
ใหญ่เลย
โหต้อมเบ็ดต้อมเบอร์อะไรวะเนี่ย ขนาดนี้เลย เดี๋ยว
เออดูว่ากุ้งกุ้งไม่ตัวใหญ่เดี๋ยวเขียนนะ
จับตรงมาเลย
อ่ะข้ามเลยครับ
มากุ้งมีหวานแหหายเองอะ
ซื้อ วันนี้ซื้อ
ก็นึกว่าหวานแหแถวปากคลอง
น้ำมันระบายอะครับน้ำในคลองมันระบายออกมา ถ้าน้ำไม่ระบายยังพอหาได้
เลยพี่น้อง
มาแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวก็ออกหลุดมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ
อย่าน้ำสมิงอย่าน้ำเลย
กระพงกระพงน้ำเช้าครับ มาแล้วครับ
เออ
มาแล้วมึง
มาแต่เช้าเลยครับ <laughs> ไม้แรกเลย
ได้โยนไปเลยแล้วแต่จะโยน
ในนี้ก็ได้นะ
เออลองไหนก็ได้โยนไปเลยไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวมันเข้าระวังขาด
ให้มันพันอยู่ในกอเนี่ย
ให้มันกินก่อนเถอะ งัดออกมาหมดเนี่ยไม่เหลือหรอก แฟตเข้าไป ไม่รู้ว่ามันจะเจอคันไหน
มีให้เลือก
ติดอ่ะ
ไม่รู้อะ
น่าจะติดอ่ะถ้าติดเนี้ยวิ่งจุ่มล้อ
ตาออกแล้ว
วิ่งจุ่มล้อ
โอ้ย
เฮ้ยสวยสวยโอ้ มา
โอเค ตัวที่สอง
มันลากไปเลยปืดเลย
ตีเสมอแล้วไตเอ
<laughs>
นี่นะนี่นะ
ตัวที่สองครับ มาแล้ว โอเคครับ มาซ้ำนะ
สามสามตีซ้ำเลย ตีไปลงไปกินเลยนะ
<laughs> ตัวที่สาม ไฟสวยครับ
น้ำใหม่ เที่ยววันนี้
กินปะ
ไม่ปลา
ไม่ใช่อะ
ล้างเฉยล้างเฉย
ล้างไว้ล้างไว้
ล้างเฉยแต่มันก็ค่อยๆออก
ตึงหน่อยตึงหน่อยล้างตึงหน่อย มันมีไม้เยอะ เออเดี๋ยวมันออกมา
อ๋อ
เหลือไปเลย เนื้อเลยเออเด้
ตัวน้อย
เฮ้ยไม่น้อยเราสวย
<laughs>
ตรงนี้กำลังกินไหนสวยนะ
ปัจจานปัจจาน ตัวละเมนูพอดีนะ
ใช่ครับตัวเงี้ยตัวกินง่าย
หย่อนลงอ่ะ
แล้ว
โอ้
ไปเด้อ
งานวันนี้ครับ เจ็ดตัว ไซส์สวย ฮะ แขวนก็ได้นะ หรือว่าเดินเดินเอาเข้าไปไว้ก่อนก็ได้